Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องออมเล็ตคิดขับนะคะ วันนี้นะคะพ่อเอ็มออมเล็ตนะคะเขาบ่นอยากกินหมึกกรุบ
เจอไหม
ใช่วันนี้มีแล้ว
มีเหรอ
มีแต่ว่าเป็นรสที่มันเผ็ดอะ
เอา เอา
พ่อเอ็มเหมาหมดเลยให้หน่อยได้ไหมอะเพราะว่าซื้อในแอปส้มนะพ่อเอ็ม
เหมาได้
มันแพงมาก ห่อเล็กนี่นะห้าสิบบาทพ่อเอ็มสองห่อห้าสิบบาท
ใช่
แต่อันนี้แค่ยี่สิบห้าบาทนะพ่อเอ็มเหมาให้หน่อยได้ไหมอะ
หลุดหลุดหลุดมาหลุดมา
เออให้พ่อเอ็มเหมาให้หน่อยพ่อเอ็มเอาตะกร้ามาให้หน่อยได้ไหมคะ นี่แม่อมแม่อูจะเหมาให้ออมเล็ตเดี๋ยวมาดูนะคะว่า ออมเล็ตจะดีใจไหมเดี๋ยวตอนเย็นนะเขาสั่งให้แม่อูนะคะ ซื้อ นาแล้วนี่แม่อูเหมาหมดอุ้ยหล่นมาเลยอ่ะ เอาพ่อเอ็ม นี่นะคะกี่ห่อก็ไม่รู้น่าจะประมาณสิบห่อนะคะ แม่อูจะเหมาให้หมดเลยพ่อเอ็มไปไหนก่อน มาเร็วๆพ่อเอ็ม แต่รถที่ออมเล็ตเป็น <laughs> เดี๋ยวเป็นไร
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อ่ะพ่อเอ็มวางให้หน่อยได้ไหมคะ
เขาเอ็มทำงานอยู่อ่ะไม่รู้ลุยเลยจัดการก่อน
เดี๋ยวแม่อูจัดการนะคะเหมาให้หมดเลยนะกว่าจะมาได้นี่นานมาก
อ่าเขากินกินรสเขากินรสเผ็ดได้ไหม
กินได้เขาบอกเขาบอกเขาบอกแม่อูว่าเขายอมที่จะกิน
เราจะเอารสเผ็ดใช่ไหม
ใช่เขาอยากกินไงพ่อเอ็มสองสามสี่ห้าหก
เหมาเลยเหมาเลย
เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้ สิบสองซองก็เป็นเท่าไหร่คะพ่อเอ็มสิบสองคูณยี่สิบห้า
สิบสองคูณยี่สิบห้าเป็นสามร้อย
อู้มันเกิน เกินโควต้าของเราไปหรือเปล่านะคะแม่อุก็อยากกินด้วยนะคะทุกคนไม่เป็นไรให้พ่อเอ็มจ่าย พ่อเอ็มจ่ายให้แม่อุหน่อย พ่อเอ็มจ่ายให้หน่อยนะ อ่ะคล้องแขนไว้คล้องแขนไว้ค่ะ
พี่ยังไม่
อ่าพ่อเอ็มกำลังทำงานนะคะ เดี๋ยวแม่อุจะซื้อ น้ำไปให้ออมเล็ตด้วย แต่แม่อุไม่ซื้อให้เฌอเบ็ทหรอก เพราะว่าเฌอเบ็ทกินอะไรไม่เคยหมดเลยสักครั้งเดียวนะ อุ้ยแต่มีอย่างหนึ่งที่เฌอเบ็ทกินหมดนะคะจะเป็นนมชมพูนะ นี่ ให้เขา เอานมชมพูไปให้เขานะคะ นี่ ครบแล้ว พ่อเอ็มเอาอะไรอีกไหมคะ
ไม่เอาแล้วค่ะ
แต่อย่าลืมนะว่าตัวเองต้องจ่าย
ไม่จ่าย
โอเคไหมคะ
ไม่มีตังค์ค่ะไม่ได้เอาตังค์มา
สแกนได้ค่ะสแกนได้
สแกนไม่ได้ค่ะ
สแกนได้ค่ะ
ไม่มีสแกนครับ
ออมเล็ต
ฟังคะ
แม่อุ้มมีอะไรให้เฌอเบ็ทเห็นยังเฌอเบ็ทนั่งเฉย
เห็นขนม
ออมเล็ตยังไม่เห็น
ๆเห็นอะไร
ขนม
ขนมอะไร
ขนมชาโร่
ว้ายจบแล้ว
ขนมชาโร่เผ็ด
ไม่ใช่ ไม่ใช่
จบแล้วจบแล้ว
ใครจะกล้ากินบ้าง
คืออะไรอ่ะ
ออมเล็ตออมเล็ตอยากได้อะไรตอนนี้
จะได้ลิปออยคืออะไรใจชา
ขนมขนมอะไรหา
อ่าอยากได้ขนมอะไรบ้าง
โร่
ของกิน
เฌอเบ็ทอยาก
อยากได้
อะไรใน
ได้ขนมอะไร
ชาโร่
ของกินอะไรในเซเว่นที่หายากยาก
มึกกบ อยากได้มันกรุบ
เราได้มันกุบ
อุ้ยมันหายากมากเลยน้ำเล็ด
เอาไปอยากได้มันกรุบ
เราได้มันกุบ
พ่อเอ็มอยากได้อะไร
หมึกกับ กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ
เฌอเบ็ท ถ้ามามาซื้อมาออมเล็ตต้องเฌอเบ็ทต้องกินด้วยนะ
กินแล้ว
โอเคอ่ะเบ็ด
โอ้
โอ้ย
โอ้โหเผ็ดไม่จริง
เกินปุยมุยโอ้โห
เอา
กินไหมกินไหม
กินกินกินหลบดีหลบดี
โอ้
เอาเอาถุงนี้เอาถุงนี้เอาถุงนี้
เอา
อันนี้มามากินแล้วลูก
ก็ถุงนั้นดิ
มันมันเลอะไงลูกนั่งลงนั่งดีค่ะ
เดี๋ยวลูกไปเดี๋ยวลูกไปถอดดิฉันให้ค่ะนะคะ
เออไปถอดรีเทนเนอร์ก่อนนะ
ไม่เอามันไม่กล้ากินอันนี้มือรสเผ็ดไม่ใช่รสส้ม
รสส้ม
ลูกกินได้ถ้ามันเผ็ดนิดนึง
ก็กินทีละนิดไง
สีส้มอ่ะ
กินทีละนิดได้ไหมอ่ะ
กินสีนั่นไม่
แต่ลูกก็เผ็ดอยู่นะ
ไม่กิน
นี่เฌอเบ็ทก็ไม่ได้กินนะสิออมเล็ต ออมเล็ตไปล้างมือก่อนไหมออมเล็ตไปนั่งตรงข้างป๊าป๊าเร็วไปนั่งข้างพ่อเอ็มเร็วลูกป่ะ โอ้ยแม่อุ๊ก็อยากกินเหมือนกันนะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
พ่อเอ็มกินไปหนึ่งชิ้นเผ็ดไหม
จะไปขยับไปไหนคะขยับไปไหนคะ
เผ็ดเผ็ดไม่ไหว
เขาบอกว่าให้กินกับข้าว
กินกับข้าวก็ได้นะ
กินกับบะหมี่ก็ได้
กินกับอย่างอื่นก็ได้
เผ็ดมากเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดเผ็ด
กินกับอะไรก็ได้กินกับ
กินกินกับอันนี้อะไรนะ
เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ดเด็กไม่ต้องกินเผ็ดเผ็ด
ลูกกินลูกเคยกิน
อ่ะกินโชว์สิ
กินกับข้าวไหม
กินโชว์หน่อยนะเผ็ด
ลูกลูกไม่กินกับข้าวลูกจะกินอย่างเดียว
เออ
หากินยากมาก
หากินยากมากเมื่อก่อนนะพ่อเอ็มเราไปเซเว่นเนาะ
แบบเจอทุกอย่างเลยแล้วก็
เมื่อก่อนเยอะ
คือทุกรสชาติตอนนี้นะหาไม่ได้เลย
เหมาเลยอะเหมา เหลือแต่รสชาติสีแดง
อันนี้แม่อูซื้อมาสิบสองซองอะออมเล็ต
เหมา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 
ขอแม่อูหน่อยเหมามาเลยนะ นี่นะคะหมึกกรุบ แม่อูขอกินหน่อย
อ้าวอะไรเนี่ย
อืม
เอาไปใส่น้ำแล้ว
โอ
เฌอเบ็ทเอาไหม
ก็กิน
้
อุ้ยน่าสงสารเนาะ
น้องบอกว่าจะไปใส่น้ำมันก็กิน
ไม่ต้องหรอกลูกลองกินดู
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ต้องกินเฌอเบ็ทเสียของลูกอย่าไปหาทำ
อืม อืม
อร่อยจะตาย
อร่อยมากอะพ่อเอ็ม
เคกิน
ไป อ้าวโอเคกินดิกินพร้อมกันไหมป๊าป๊ากินด้วยป๊าป๊าก็ไม่อยากกินหรอกมันเผ็ดแต่ป๊าป๊าจะกิน
ใบอันนั้นไว้อ๋อเดี๋ยวเอามาใส่
อืม
มากินอย่าเพิ่งเอาน้ำกินก่อน
นะ
เร็วกินพร้อมกัน
อืมมากินพร้อมกันเร็ว อืมให้พ่อเอ็มกินด้วยนะ
อ่านั่ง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 หันหน้าหากล้องน้องเฌอเบ็ทนะครับจะกินเผ็ดกับพ่อเอ็มนะครับพ่อเอ็มก็ไม่ชอบกินนะครับ
แกะให้หน่อย
ไปไปนั่งตรงนู้นไปนั่งข้างพี่ออมเล็ตไปลูกไป
ต้อง ต้องกินต้องกัดทีเดียวให้หมด
แกะให้หนูหน่อย
เนี่ยมันมีข้างๆแกะเนี่ยลูก
แม่ขอทีเดียว
นะ
กินทีละนิด
นี่อ่ะ
อืม อ่ะ
ดูนะครับ มันเผ็ดมากนะนี่เขาบอกว่านี่คือกินกับอะไรก็ได้นี่นะครับนี่เห็นไหม
รสหม่าล่าเลยนะ รสหม่าล่าเลยนะ
นี่ดูพ่อเอ็ม
ทำไมมาจิกกัน
โอ้ยชิ้นใหญ่มากของน้องเฌอเบ็ทน่ากินจัง
อุ้ยเฌอเบ็ทกินคำคำเล็กๆที่เฌอเบ็ท
น่ากินกินหมดเลยลูกอร่อย
เอาปล่อยลงไปลงปล่อยลงไปหน่อยลูก
เอาละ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 ใจเย็นใจเย็นลูกตั้งสติค่อยๆเคี้ยวค่อยๆ
ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืนค่อยๆกลืน
อ่ะค่อยๆเคี้ยวกินต่ออย่าหยุดอย่าเพิ่งกินน้ำถ้ากินน้ำมันจะเผ็ดกว่านี้รวมเลยหมดแล้วยังเก่ง
อืม
โอ้ยฝึกกินเผ็ดกันนะครับหมูกรุบนะครับหากินยากนะครับ
อืม
โอ้ยหล่นหล่นอย่าหยิบหยิบหยิบจะได้จะได้ เอาออมเล็ตเบิ้ลแล้วออมเล็ตเบิ้ลแล้วแม่โอ้
อืม
โห กินช้าพี่ออมเล็ตเอาหมดนะดูพ่อเอ็มนะ ดูนะครับเพื่อนๆ
ตัวเผ็ดเลยพ่อเอ็มอะ เป็นไงเฌอเบ็ทไหวไหม
เหมือน
จริงเหรออืมเฌอเบ็ทเอาน้ำมาลูก
จะไปกินไม่หมดไม่รู้
พ่อเอ็มกินเดี๋ยวลูก อุ้ยออมเล็ตมาวางตรงนี้มันเปื้อน
เผ็ด
ออมเล็ตหมดแล้วเหรอหกหกซองหมดแล้วเหรอ อืมมีอยู่หกซองนะคะเพื่อนๆเนี่ยออมเล็ตอยากกินมากแม่อุ๊ก็เลยไปตามล่าหาให้เขา ไม่ไหวทุกคนไปกันหมดแล้วพ่อเอ็ม
ด้วย เผ็ด
อร่อยเนาะแต่แสบท้องไปหน่อย
อืม
กินกับข้าวก็ได้นะกินกับมาม่าอะไรเงี้ยพ่อเอ็ม ปลาเกนแตก เอาเสียงอะไรละ
อร่อยแต่เผ็ดมากเนี่ยขอดูอีกทีที่แม่อุ๊อันนี้เราไม่มีสปอนเซอร์นะครับ
นี่ อืม
แต่ก็คือแบบว่าถ้าขนมอะไรอยากเข้าช่อง Omelet Kids Club หรือ SHERBET FUNNY ก็ติดต่อมาได้นะเดี๋ยวเรารีวิวให้อร่อยอร่อยเผ็ดเผ็ด หากินยากมากอร่อย
ออมเล็ตเอาอีกไหม
พักก่อนเนาะเก็บไว้กินมาหลังเนาะ ชอบไหม
เยอะเลย
ออมเล็ตชอบหม่าล่า
เคยเอาไปกินที่โรงเรียนเยอะมาก
เหรอ เดี๋ยวมาดูสภาพน้องเฌอเบ็ทกันนะพ่อเอ็ม
อมน้ำละไม่ไม่ไหวละหันไปดู
เฌอเบ็ทมานี่แล้วมายืนนี้แล้วลูก
อย่าเพิ่งกลืนอย่าเพิ่งกลืนอมไว้ดูแก้มดิ
อุ้ยแก้มแดงเลยอะพ่อเอ็มดูดิ ไปกินน้ำแข็งไปกินน้ำแข็ง โอเคนะคะพ่อเอ็มสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อุ๊ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องเด็กคิดขับด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน